เลย Big Match แล้วก็ Mini Match เดี๋ยวเราเริ่มจากมินิกันก่อน มีทางด้านนี้เห็นไหมตู้เกม คุยกับทีมงานแล้วว่าเฮ้ยอยากจะลองดูสักหน่อยซิว่าสองคนนี้เนี่ยจะ ใครจะคิดว่าใครคีบเก่งกว่ากัน ใครคิดว่านุนิวคีบเก่งกว่าส่งเสียงหน่อยเร็ว ใครคิดว่าเฮียซีคีบเก่งกว่าส่งเสียงหน่อยเร็ว มันพอๆกันเลยครับเมื่อกี้ถือว่าสูสีเดี๋ยวมาวัดกันแล้วกันนะเดี๋ยวเราให้แบบสักประมาณ30 วินาทีเนอะแล้วก็เดี๋ยวให้ได้ดูกันว่าภายใน30 วิเนี่ยเขาคีบกันได้ เยอะขนาดไหนเดี๋ยวมีไลฟ์ขึ้นจอด้วยใช่ไหมฮะโอเคจะได้เห็นอยู่ตรงนี้สวัสดีครับโอ้ใกล้ๆเลยนะฝั่งนี้นะโอเคโอเคมาฮะ นี่ฮะ มาครับกติกาก็รู้กันดีอยู่แล้วนะใช่ไหมเดี๋ยวรอ ซีนุนิวเตรียมความพร้อมสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ ระหว่างนี้ไม่ลืมแฮชแท็กกันถูกไหม ไม่ลืมนะแฮชแท็ก Cvitt1000mgx น่ารักมากใช่แล้วเดี๋ยวเขามาแล้วก็ดูซิว่า30 วิน่าจะได้สักกี่ลูกดีครับซับให้ได้ไหมฮะ รอเล่นนะขอบคุณนะฮะขออนุญาตซับไปด้วยทำงานไปด้วยนะฮะอย่าเพิ่งไลฟ์แล้วกันนะอ๋อไม่ทันแล้วไลฟ์อยู่ก่อน
มาพี่
เลือกเลยครับใครอยากตู้ไหนดี
ผมว่า
เชิญเลย
หนูว่า สีม่วง โอเค มันเป็นสวรสใช่ไหมครับ น้ำโอเคผมสี
ผม ไม่ครับ
ชอบโอเคก็เมื่อกี้บอกกติกาแล้ว
ครับ
ทุกคนรู้หมดแล้วแต่ทุกคนไม่ได้เล่น สองคนยังไม่รู้แต่สองคนต้องเล่น
เมื่อกี้ได้ยินว่า30 วินาทีใช่ไหม
เอาโอเคบอกได้ยินแล้วนะโอเคได้ครับ30 วินาทีนะแล้วเดี๋ยวต้องคิดแข่งกัน
ครับ
ใครแพ้โดนทำโทษนะ ยังไม่บอกว่าทำโทษอะไรด้วย
โอ
เอาเป็นว่าเป้าหมายคือต้องคีบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
้
เรื่องเกมเราสู้ตายนะพี่
ใช่ครับ
เมื่อกี้ซาวเสียงและสูสีมากนะฮะ
เมื่อกี้เหมือนเฮียจะนำก่อนนิดนึง เพราะคิดไปเอง
อาจจะขิงหน่อยไม่รู้ล่ะเราวัดกันที่ผลงานพร้อมไหมฮะพร้อมนะเตรียมจับเวลานะฮะทุกคนพร้อมแล้ว ดูซิว่าใครจะคีบได้มากกว่ากันภายใน30 วินาที3 2ได้
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่แม่ เฮียพูดตรงๆเลยว่า
ฮะ
หนูยอมเฮียได้ไหมตรงนี้
เออ นะเฮียไม่เอาหนูหรอ
เฮียยอมทั้งชีวิตแล้วหนูเอ้ย เฮียเล่นเกมเรื่องเดียววันเดียว ไม่ใช่วันเดียวด้วยไม่ถึง10 นาทียอมเฮียแค่10 นาทีก็ได้
เออจริงๆก็ไม่ค่อยอยากยอมแต่ว่า ดูก่อนแล้วกัน
อ่า พร้อมพี่กันพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ผมพร้อมแล้ว
เมื่อกี้ก็จักจี้ไปด้วย มาเอาจะลองซ้อมก่อนเลยเอาจริงเลย
เอาจริงเลยครับ
เอาเลย
เนอะเราก็เป็นประจำอยู่แล้วเนอะเกมแบบเกมตู้แบบนี้
หนูเล่นบ่อยมาก
ครับ
คีบเป็นประจำโอเคถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีนับ1 2 3จับเวลา เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะดูช่วงนี้อุ้ย
ไอ้
เป็นไงหนูเป็นไง
เฮ้ย
เฮียน่าจะเล่นบ่อยแน่เลยอ่ะ
เอาแล้วเฮียได้หนึ่งแล้ว
เป็นไง
เฮียได้หนึ่งแล้วนี่ว่าไงมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเฮียกำลังจะไปลูกที่สอง
ตู้นี้แข็งแรงนะครับ
เฮียโอ้โหเฮียก็ได้เหมือนกันนะฮะลูกที่สองเฮียนำอยู่หนึ่งนะตอนนี้
เอ้ย
นุนิวตามอุ้ย
เอาใหม่เฮีย
เอาใหม่ เฮ้ย5 วิสุดท้าย 5 4 3 2
มันห้าแล้วเหรอครับหรือว่าหนูต้องได้แล้วแหละ
ไปเลยไปเลยพี่
1ห้ามจับอุปกรณ์แล้วครับลุ้นกันว่าเมื่อกี้ด้านไม่ได้อยู่ดีเราอ่ะ เอาปรบมือทั้งสองคนด้วยเย้
ไหนทีมงานบอกว่ามันง่าย ง่ายๆนะฮะ
นั่นสิฮะเชิญขึ้นไปบนเวทีเลยนะฮะเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวมานับคะแนนกัน
โอเคครับผม
มาฮะขึ้นมาบนเวทีกัน อยู่ไหมอยู่ไหมแคปหน้าจอด้วยนะขวัญธิดาอันดับ2อันดับ1ได้แก่ คุณ
พานิตา
ธนิตาหนึ่งของให้ด้วยยินดีด้วยนะฮะ โอเค
เก่งมาก
น่ารักมากๆสนุกไหมทุกคน ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ร่วมสนุกนะฮะแล้วก็ทดสอบความรู้ความจำกันด้วยใช่ไหมฮะชีวิตแต่ถ้าดื่มชีวิตก็แน่นอนทำให้เรามีสุขภาพที่ดีมันก็จะช่วยทุกอย่างนะฮะแล้วก็เล่นเกมนี้ได้แบบคะแนนดีแบบนี้เลยนะฮะมาครับไหนๆเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวเรา celebrate ไปพร้อมๆกันดีกว่า ท่านบริหารก็พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ถ่ายภาพร่วมกับท่านบริหารด้วยเลย
ครับ
นะครับขอเรียนเชิญท่านบริหารขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายภาพเดี๋ยวให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมกันเล็กน้อยเชิญด้านซ้ายมือของเวทีเลยนะ มาเลยครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะเป็นการแบบ toast celebrate ไปด้วยกันนะฮะจะได้แบบว่ามีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันเนอะกับซีวิตนะฮะใครชอบรสชาติไหนก็เดี๋ยวมีทีมงานพาสราไปให้แล้วก็คว้าได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังแล้วก็เปิดขวดแล้วก็ดื่มพร้อมๆกันสดชื่นด้วยแล้วก็ได้วิตามินซีสูงด้วยครับจากเดิม120มิลลิกรัมนะฮะตอนนี้เพิ่มจาก120มาเป็น 1,000 มิลลิกรัมกันแล้วและมีทั้งหมด4รสชาติเห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีอะไรบ้างครับเลมอนใช่ไหมมีส้มทับทิมรสใหม่คือ เสาวรสนั่นเองนะชอบมากเลยนะกับการเป็นโฆษณาที่เล่นคำทั้งคู่เลยมีทั้ง C วิตามินซีแล้วก็มี new flavor ด้วยชอบมาก นุนิวนะเป็นความพร้อมบนเวทีสักครู่เดียวเท่านั้นนะแล้วก็เดี๋ยวได้ถ่ายภาพกับท่านบริหารตอนนี้เริ่มแจกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาครับ ก็เป็นการแบบคละรสกันไปนะ มาครับเดี๋ยวเตรียมความพร้อมสักครู่เดียวแจกให้กับแฟนๆจะได้สดชื่นกันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่างที่คุณแอนบอกนะว่า ดื่มเยอะไม่ได้มีข้อเสียนะฮะจะมีแต่ข้อดีเท่านั้นนั้นดื่มไปเลยครับจะได้สดชื่นด้วยเนาะ เยี่ยมเลย แป๊บเดียวเท่านั้นครับใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์ฝากแชร์ด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กกันด้วยนานทีจัดงานแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เจอกับทั้งสองพรีเซนเตอร์ในปีที่2กันแล้ว ก็ได้รับการสนับสนุนดีๆจากซนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยว celebrate ไปพร้อมๆกันทุกชั้นเลยแล้วก็ได้รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะฮะ มาครับ ยิ่งซียิ่งดีนะเดี๋ยวคำนี้เราได้พูดกันแน่นอน ซีวิต ยิ่งซียิ่งดีนะ มาอยู่บนเวทีแล้วนะฮะกับพรีเซนเตอร์ของเราขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะฮะท่านประธานบริหารบริษัทเมื่อกี้เปิดเป็นไปอย่างงดงามใช่ไหมสดชื่นอย่างทั่วหน้าเลยนะครับซีวิตครับ16 บาทรู้กันแล้วกลิ่นกี่รสชาติฮะ4รสชาติมี เลมอน ส้ม ทับทิม สับปะรดโอ้โหความจำแม่นเวอร์เยี่ยมมากเก่งมากใช่แล้วนะฮะแล้วก็16 บาทเท่านั้นราคาเดิมเลยแล้วก็จาก120 มิลลิกรัมเพิ่มเป็น 1,000 มิลลิกรัมใช่แล้วนะฮะซึ่งเป็น ที่เราต้องการต่อ1วันเลยนะครับงั้น1ขวด1ทุกวัน happy แบบนี้เลยอดใจรอแป๊บเดียวครับแล้วก็เดี๋ยวได้เจอกับความพิเศษบนเวทีนะฮะกับเสียงร้องเพราะๆจากทั้งคู่เลยนะฮะทั้งซีแล้วก็นุนิวเลยครับเมื่อกี้ celebrate ไปพร้อมกันทีมงานได้สัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไหวกันอยู่หรือเปล่าซนๆฝั่งซ้ายว่าไง ฝั่งขวาว่าไง ด้านบนว่าไง ปรบมือกับ ZeeNuNew
ไม่ถึง